โอเคครับ สวยงามมาก โอเค อยู่ครับ อยู่แล้วครับ โคลาโดครับ โคลาโดครับ เห็นไหมครับ พาน้ำมาขุดแห้ว งัดอย่างเดียวครับ
เม็ดเดียว
งัดอย่างเดียว โอ้โห
ซ้ายหัว
กดอย่างเดียวครับ
ต้นบัวต้นบัว
ปิดเบรกเนี่ยปิดเบรกปิดเบรกหมดเลยนะ
ปิดเบรกหมดเลยใช่ไหมยังออก
เปิดไหม
ไม่พี่ งัดอย่างเดียวพี่ ไม่ต้องห่วง ครับ งัดอย่างเดียว
เดี๋ยวมันรุดบัวมา
ครับ งัดอย่างเดียว งัดอย่างเดียวเลยครับ
มีสวิงไหม
ไม่เป็นไร
ครับสื่อไม่มี
ไม่เป็นไรเดี๋ยว gripper เนาะ
gripper อยู่ในกระเป๋าพี่หนุ่ม
โอเคครับ หย่อนคันสักหน่อยก็ได้ โยกกัน โยกเตือน กึ๊บ
อยากให้มันรุดแต่ต้นบัว
อยู่
อยู่ไหม
ไปไหนแล้ว อยู่มาแล้วครับ สวยครับตัวนี้ มาแล้ว gripper ไหม gripper ไม่ต้องกัน
gripper ไม่ต้องพี่หนุ่มลากเลย
โอเคครับ
โอ้โหสวย
โอ้ นี่ทำไมมันลายแอบจันเป็น
ใช้ได้ครับ
ถ่ายรูปหน่อย
นี่ครับ มาขุดแห้วครับ พาพี่ก็มาขุดแห้ว
มาขุดแห้วบอกพี่เหลิงด้วยวันนี้ไม่ขุดแห้วแล้ว
มาขุดแห้วครับ ประมาณ สี่สามเนี่ยประมาณ 3 ขวบครับผม
สาม สามกว่า
ไอ้ตัวนี้มันมีกระช่างเลยนะ
สวยครับ สวยครับ
ที่มันกัดครั้งแรกมันพลาดโดนตรงเนี้ยขาด
อ๋อ
โอเคครับ เดี๋ยวเจออีกคลิปครับ